เงินถุงแดง เป็นเงินที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งที่ยังเป็นพระเจ้าลูกยาเธอในรัชกาลที่ 2 ทรงทำหน้าที่กำกับราชการกรมท่า กรมท่านี้เป็นกรมที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานการต่างประเทศ การพาณิชย์ แล้วก็การพระคลัง ทรงบริหารงานราชการกรมท่าเข้มแข็งมาก และก็นำรายได้เข้าสู่แผ่นดินได้จำนวนมากอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เงินแผ่นดินสมัยก่อน เรียกว่าเงินในท้องพระคลังหลวง วิธีหารายได้ของพระองค์ท่าน คือจัดแต่งเรือสำเภานำสินค้าไปค้าขายกับต่างประเทศ อย่างเช่นจีน อินเดีย เปอร์เซีย พระองค์จะนำสินค้าของส่วนพระองค์ไปค้าขายกับต่างประเทศ และก็จะนำเงินที่ได้มาเข้าคลังหลวง ทรงนำเงินที่ได้มาส่วนหนึ่งถวายรัชกาลที่ 2 เพื่อนำเข้าพระคลังหลวงด้วย อีกส่วนหนึ่งทรงเก็บไว้ในถุงแดงข้างที่พระบรรทม พอเต็มถุงก็จะทรงนำเข้าพระคลังหลวงไว้เป็นสมบัติแผ่นดินทั้งหมด และทรงสะสมใหม่เพื่อพระราชทานเก็บเข้าพระคลังหลวงเป็นสมบัติแผ่นดินอีก เงินพวกนี้จริงๆคือเงินส่วนพระองค์ ที่ว่าท่านเก็บแล้วท่านจะพระราชทานใครก็ได้ หรือท่านมีสิทธิ์ใช้ก็ได้ แต่พระองค์ท่านก็พยายามเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะให้เป็นสมบัติของแผ่นดินไว้ใช้ในยามยาก ตามที่มีบันทึกไว้ปรากฏว่าก่อนที่ท่านจะสวรรคต ท่านมีกระแสรับสั่งไว้ว่าเงินในท้องพระคลังมีอยู่รวมๆกันประมาณ 40,000 ชั่ง แต่ขอไว้สัก10,000 ชั่งเถิด คือให้บอกกับผู้ที่จะครองราชย์ต่อจากพระองค์ท่าน ซึ่งท่านไม่ได้ระบุว่าใครจะเป็นผู้ครองราชย์ต่อจากพระองค์ท่าน แต่พระองค์ท่านขอไว้ว่าผู้ที่จะครองราชย์ต่อจากพระองค์ท่าน ให้นำเงินสัก 10,000 ชั่งจากจำนวน 40,000 ชั่ง ไปช่วยบำรุงวัดวาอารามที่เสื่อมโทรม เป็นกุศลผลบุญ และก็ส่วนที่เหลือให้เอาไว้ใช้ในการแผ่นดินต่อไป สมัยก่อนมีเหรียญคือเหรียญเม็กซิกัน ซึ่งเป็นเหรียญทองรูปนกอินทรี เป็นเหรียญที่เขานิยมใช้แลกเปลี่ยนเงินตราในการซื้อขายสินค้าต่างประเทศ และก็อาจจะมีเหรียญของจีนบ้าง เหรียญอังกฤษบ้าง แต่ว่าโดยมากแล้วที่กล่าวถึงก็จะเป็นเงินเหรียญเม็กซิกัน วัตถุประสงค์ของการใช้เงินถุงแดงสำรองไว้ใช้ในยามประเทศชาติวิกฤต เพราะว่าก่อนที่ท่านจะสวรรคตนั้น พระองค์ท่านมีรับสั่งว่าการศึกสงคราม พม่า ยวน เขมร คงไม่มีแล้ว จะมีแต่เรื่องของฝรั่ง ซึ่งตอนนั้นมีอังกฤษ มีฮอลันดาเข้ามาเยอะ และท่านก็รับสั่งบอกว่า ถ้าอะไรส่วนที่ดีก็จงนำมาใช้ ส่วนที่ไม่ดีก็อย่านำมา แสดงว่าพระองค์ท่านทรงมีความละเอียดรอบคอบ และก็คิดไปถึงอนาคตไว้ใช้ในยามแผ่นดินวิกฤต ยามยาก ยามลำบาก ยามจำเป็น สถานการณ์ที่มีการนำเงินถุงแดงออกมาใช้ก็เคยมี เมื่อรัชกาลที่ 3 สวรรคต ไปรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองราชย์ ท่านไม่ได้ใช้ ท่านก็เก็บไว้ พอมาถึงรัชกาลที่ 5 บังเอิญช่วงนั้นมันเกิดวิกฤตการณ์ที่คนไทยเรารู้จักกันมา นั่นก็คือวิกฤตการณ์รศ. 112 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ซึ่งมันเป็นดินแดนในอาณาของสยาม แต่ปัจจุบันนี้ถือว่าอยู่ในเขตของประเทศลาว และก็มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเวียดนาม และภาคอีสานตอนบน เมืองสำคัญในดินแดนนั้นก็คือเมืองคำม่วน ซึ่งเจ้าเมืองคำม่วนเป็นข้าหลวงของสยาม ซึ่งก็คือพระยอดเมืองขวาง พระยอดเมืองขวางท่านเป็นข้าหลวงสยามประจำเมืองคำม่วน ซึ่งรัชกาลที่ 5 ส่งไปปกครอง พระยอดเมืองขวางถูกฝรั่งเศสบังคับให้ถอนตัวออกมา ตอนนั้นก็เกิดการรบกัน มีทหารฝรั่งเศสตายด้วย พระยอดเมืองขวางก็เลยถูกจับขึ้นศาล แต่ตอนนั้นมีผู้พิพากษาสยามตัดสินให้พระยอดเมืองขวางพ้นข้อกล่าวหา แต่ปรากฏว่าฝรั่งเศสไม่พอใจ ส่งเรือรบบุกเข้ามาทอดสมอหน้าสถานทูตฝรั่งเศสในพระนคร แล้วยื่นคำขาดบอกว่าให้สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง รวมทั้งเกาะต่างๆให้กับฝรั่งเศส และขอเอาเมืองจันทบุรี
ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญของสยามทางฝั่งตะวันออก
เป็นประกันนานถึง 10 ปี นอกจากนี้สยามยังต้องตั้งศาลผสมเพื่อพิจารณาคดีพระยอดเมืองขวางใหม่ ซึ่งศาลผสมประกอบด้วยผู้พิพากษาชาวฝรั่งเศส 3 คน และสยาม 2 คน ซึ่งในที่สุดฝรั่งเศสชนะ ไทยต้องชดใช้ค่าปรับ ค่าเสียหาย ค่าปรับสินไหม เป็นเงิน 2 ล้านฟรังก์ นอกจาก 2 ล้านฟรังก์แล้ว ต้องจ่ายค่าเสียหาย ค่าทำขวัญให้กับครอบครัวทหารฝรั่งเศสที่ตาย ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ระบุจำนวน ไม่ทราบจำนวนเงินที่แน่นอน นอกจากค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้แล้ว ฝรั่งเศสกำหนดว่าต้องจ่ายค่ามัดจำ จ่ายเงินเป็นประกัน เป็นเหรียญทั้งหมดอีก 3 ล้านฟรังก์ ซึ่งประมาณ 7 ล้านบาท แต่ว่าค่ามัดจำ 3 ล้านฟรังก์นะครับ ต้องจ่ายภายใน 48 ชั่วโมง ถ้าไม่จ่ายภายใน 48 ชั่วโมง ฝรั่งเศสจะนำเรือรบปิดปากอ่าวไทย ตอนนั้นเรือเข้ามาปากแม่น้ำเจ้าพระยาถึงพระนครแล้ว ตั้งปากกระบอกปืนหันสู่พระบรมมหาราชวัง มีพระบรมวงศานุวงศ์ท่านหนึ่ง ได้กราบบังคมทูลรัชกาลที่ 5 ว่า มีเงินถุงแดงอยู่ข้างพระที่บรรทมของรัชกาลที่ 3 ซึ่งทรงเก็บไว้ และก็พระราชทานให้ไว้ใช้เป็นเงินแผ่นดิน ซึ่งพระองค์ก็ได้นำเงินถุงแดงมาเปิด ปรากฏว่าเงินที่เปิดมายังไม่พอ บรรดาเจ้านาย ขุนนาง ที่มีเงินทองทั้งหลาย ก็นำข้าวของ เงินทอง ไปขายแลกเงินเหรียญ รวมกันแล้วมาถวายสมทบทุน และก็ส่งไปเป็นค่าประกัน ประเทศชาติจึงรอดมาเพราะเงินถุงแดงเลยก็ว่าได้ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมคลิปของผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม เวลาผมอัพคลิปด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดี